SawEsanBanthung จ้ามื้อนี้สาวอีสานบ้านทุ่งสิทอดหมูสามชั้นน้ำปลาสู่กินจ้าอืมแล้วก่อนอื่นสาวอีสานก็สิได้หมักหมูก่อน เพิ่มความอ้วนจักหน่อยจ้ามื้อนี้จ้าน้ำปลาเนาะจ้าสาวอีสานสิได้หมักให้เข้ากันหมักทิ้งไว้ประมาณจากยี่สิบนาทีจ้าสาวอีสานยังสิได้นำไปทอดนี่ซีอิ๊วขาวรสดีพริกไทยเพิ่มซอสหอยลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันหมักไว้ประมาณจากยี่สิบนาทีเมนูที่เฮ็ดกินกันแซ่บๆหมูสามชั้นนี่ถ้าเฮาคนมักนี่แซ่บแล้วจ้ะมันมีหวานอยู่แล้วแต่ว่าเพิ่มความอ้วนแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ากินเฮ็ดกินเมนูแซ่บๆหมักทิ้งไว้อย่างยี่สิบนาทีจ้ะสาวอีสานก็สิได้ไปนำไปทอดจ้าหมูสามชั้นทอดน้ำปลาเนาะจ้าสูตรของสาวอีสานบ้านทุ่งเฮ็ดกินง่ายๆจ้าหมักทิ้งไว้ก่อนจ้าเดี๋ยวเราก็สิได้ไปอ่าตั้งน้ำมันเพื่อที่ได้น้ำทอดกระทะน้ำมันร้อนแล้วจ้าทอดไปจนกว่าอีกด้านนึงมันเหลืองเขาจึงกลับด้านนะจ้ะไฟก็ใส่ไฟกลางๆหมูหมูสามชั้นทอดน้ำปลาสูตรสาวอีสานบ้านทุ่งเสร็จแล้วจ้าเป็นไดจ้าแต่แซ่บบ่เฮ็ดกินง่ายๆจ้ะเสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวสาวอีสานที่นำไปหั่นสู่กิน หมูสามชั้นทอดน้ำปลาสูตรของสาวอีสานบ้านทุ่ง เสร็จแล้ว เดี๋ยวสาวอีสานสิหั่นสู่กิน นี่นะจ้ะ ขั้นตอนที่สาวอีสานหมักก็สิมีผงปรุงรสทั่วไปน้ำปลา แล้วก็เขาก็สิหมักด้วยน้ำส้มสายชู เพราะว่าสิบ่ให้หมูมันอมน้ำมันหลายเนาะจ้ะ มันก็เป็นหมูสามชั้นอยู่แล้ว จ้ะหั่น เป็นไงจ้า เป็นตากินน้ำสาวอีสานบ่ สาวอีสานเฮ็ดเมนูแซ่บๆสู่กิน ใส่เกลือตอนที่น้ำมันเขาเดือดกำลังเดือดเนาะจ้ะเขาก็ใส่เกลือผสมลงไป เพื่อที่จะบ่ให้หมูเขาติดกระทะ เฮ็ดกินง่ายๆแล้วจ้ะหมูสามชั้นเขาก็มาหมัก หมักตามใจชอบ ใส่พริกไทยใส่น้ำปลา สูตรแซ่บๆของสาวอีสาน นี่จ้ะเป็นตาแซ่บบ่ เดี๋ยวสาวอีสานหั่นเสิร์ฟจ้า